สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยค่ะ มื้อนี้เช้าวันที่ 25 มกรา 68 ค่ะกำลังสิมาเก็บบักฮุ่งสุก แล้วก็สิเก็บบักเขือไป ต้มใส่ปลาป่นค่ะ จังสิบอกงานบอกการค่ะ หาเก็บผักก่อนค่ะนี่ปลาต้มแล้วค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิเอาก้างมันออกค่ะ ปลากำลังใส่ป่นปลาค่ะใส่บักเขือคืนต้มใส่น้ำมันจังบ่ คาวค่ะกันคาว ตอนนี้ก็สิปรุงด้วยน้ำปลาร้าที่ พิมพ์ใจต้มไว้ค่ะ ต้มน้ำปลาร้าต้มปลา มาค่ะมากินข้าวกับพิมพ์ใจค่ะ ค่ะก็มีส้มผักบ่ให้เป็นหรอกค่ะเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะนี่ก็ป่นปลานี่ก็ส้มหมูที่พิมพ์ใจเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่ค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะเช้ามื้อนี้วันที่25มกราคม68ค่ะ ก่อนสิฟังคอมเมนต์จากแฟนๆที่อยากสิฟังก่อนนั้นก่อนนี้นะคะกินข้าวอิ่มๆเฮาก็กินข้าวแล้วค่ะก็เลยสิบอกงานบอกการก่อนค่ะวันที่11ตุลา68กลางคืนค่ะเต็มวงอาจารย์เรียนผ้าเพลินนะคะรับรองความมั่นที่บ้านหนองหอยตำบลพรหมสวรรค์ค่ะอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะแม่สมรวินข้ามค่ะเจ้าภาพค่ะเพิ่นให้การให้เกียรติกับทีมงานของพิมพ์ใจไปรับใส่ค่ะ ค่ะแล้วก็ ต่อมาค่ะคือพิมพ์ใจเองก็ไปใส่ไก่ไว้ไปใส่เสียงไว้ยังบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยดอก แต่ว่าก็สิล่ำให้พี่น้องได้ฟังจักหน่อยค่ะก็คือก่อนล่ำลองอุทุมพรพิสัยค่ะ แล้วว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องไกล ละห้องทางอุทุมพรพิสัย เห็นแต่เมฆมันไหล อ่อน ละฟ้าห้องทางอุทุมพรดินอีสานบ้านพี่น้องฟังเสียงก่อน สนั่นไกล หนาวใน โอ้ย โอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ โอ้ย ละนะ แล้วฟ้ามันห้องอยู่ไกลไกลศรีสะเกษอุทุมพร มาสะอ่อนน้ำเสียงเปิ้นซาลือคือกอง คนสรรเสริญยันย่องดูดเด่นทองประวัติศาสตร์เมืองนักปราชญ์ฉลาดเฟืองหักลือเรื่องทุกแขนง ไผอยากฮู้เจ็บแจ้งเชิญไปเที่ยวเที่ยวหาไปศึกษาดูงา ง สองอีสานเลียงใต้ ความใจไล่ผู้เฟียง เจริญเมืองบ้านเมืองใหม่ เอาแค่นี้ไว้ก็แล้วกันค่ะ พบกันหน้าเวทีก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ไปร้านตักนำกันค่ะ สิไปเอาเสื้อผ้าค่ะ
ลำฟังจักกลอนกันนะแม่ มื้อนี้เฮาสิเอากลอนใดดี
ละว่าฟ้าเอ๋ย ฟ้าฮ้องไกล ละฮ้องทางอุทุมพรพิสัย เห็นแต่เมฆมันไหลฮ้อน ละฮ้องทางอุทุมพร ดินอีสานบ้านพี่น้อง ฟังเสียงกลอง สนั่นไกล หนาวในใน โอ้ย โอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ย ละนา ขอบคุณค่ะ เยี่ยม